มันมีนักโทษขังซอยอยู่สามคนครับโทษยี่สิบห้าปี ผู้คุมเขาก็ถามว่า ผู้คุมเขาถามนักโทษขังซอยเนี่ยครับ สามคนเนี่ยครับถามว่าพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวจะโดนขังซอยแล้วนะห้องเดียว คนละยี่สิบห้าปีพวกมึงอยากได้อะไร คนแรกบอกเลย ผมอยากได้ต้นไม้ครับ เดี๋ยวบอก คนที่สอง อยากได้ผู้หญิง คนที่สามอยากได้บุหรี่ครับ ผู้คุมก็หามาให้จับยัดใส่ห้องปิดประตูไปสามห้อง หลังจากนั้นยี่สิบห้าปี นักโทษสามคนพ้นโทษมาครับ คนแรกเปิดมาขอต้นไม้ไปใช่ไหมพอเปิดประตูมาตกใจครับ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยเต็มห้องไปหมดเลยออกพืชออกพันธุ์ลูกหลานเต็มไปหมดเลย คนที่สอง คนที่สองขอผู้หญิงใช่ไหมเปิดมาลูกหลานลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลย คนที่สามขอบุหรี่ เปิดประตูมา แม่งนั่งถือบุหรี่อยู่เฉยผู้คุมถามไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ออกลูกออกหลานของพวกเขาวะเขาบอกว่า กูมีแต่บุหรี่กูไม่มีไฟแช็กไอ้สัตว์
ผ่านไปได้แจมแท่นแท้ เอาพวกมาทำรถต่อเลยครับ
ครับ
ขอเวลา